มาดูยายนางกับยายแต๋วฝัดข้าวขี้ลานแม่นบ่แม่
ล่มบ่มาทำแบบไหน อือ อ๋อ ไปให้ใกล้เนาะ
อันนี้เก็บไว้ให้ไก่ เลี้ยงไก่ด้วย แล้วก็เอาไว้ให้ปลาบางส่วน ข้าวไม่งาม มันก็เลยเป็น ข้าว ข้าวลีบเยอะหน่อย เขาบอกฟัดแบบนี้มันต้องเห็ดแอลอ่อนๆ <laughs> ทำไม่เป็นก็คือไม่เป็นเลยนะ เอาข้าวดีออกไปเลยนะ ไปดูยายนางก่อน การทำแบบนี้ก็ต้องดูทิศทางลมด้วยอ่ะ อย่างนั้นก็คายข้าวไปปลิวใส่ตัวเอง เนี่ย เนี่ยลมมาส่งก็ ลมมาส่งก็ช่วยดีหน่อย เออ นะ ลมส่ง เนี่ยคายมันออกมา ถ้าลมลมส่งนะ มันก็ช่วยให้
ลมแห้งเขาก็บ่ต้องพัดสูงดอกพัดพอดีมัน ย่อๆแล้วมัน
โอ้คักขนาด
อ่า ลม ลมส่ง ให้ข้าวลีบนี่ออก
อ่านเบิด
แต่ถ้าจินทำนะ หมด หมดกัน <laughs> จะได้หรอกข้าว
อันนี้คัก ลมมาแล้ว
โอ้ลืมลืมลืมโจกนะเฮ้ยลืมโจก
เออ ลมมาแล้ว
โจกมันสิได้อยู่บ่
เอาโจกเฮียง เอาแม่จะลอง โอ้บ่ได้ได้หรอกแม่
มันบ่ลมบ่แห้งเนาะ
บ่แหงบ่รอดบ่รอด ดูยายแต๋วฟัดเหมือนเดิมนี่แหละ โอ้มังมีเนี่ย พอได้กินแล้วมั้งนี่แม่
เออพอตัดไปบ่ม
ตา ตามันห่างแล้ว
โอ้นะไป
อันนี้ ฝึกมังมีไปพร้อม ตัวใต้นี่ก้นมัน
มันมาเสียกับบ่ม
นี่ ก้นมันเน่าแล้วเนี่ย แต่ตามันเริ่มได้แล้วเนี่ย ตัวล่างนี่รู้สึกก้นน่ะจะเน่าเด้อ
บ่ได้บ่
มันมีหนังหรือมันมีหยังแม่
บ่ได้มันอันนั้นเหรอ
มีหนังนี่เนาะมันกลายพันธุ์เลยเนาะ
มีหนังมีหนัง มันบ่แม่นน้ำผึ้ง มีหนัง
มีหนังอยู่เนาะ นี่ตามันห่างแล้วนี่ นี่ตามันห่างแล้ว โอ้ กินได้แล้วใกล้แล้วนี่ ไอตัวนี้นี่ต้องตัดถิ่มเนี่ยนะนี่ นี่ตรงนี้
บ่ตัดแล้วมันมีแค่สองมา
นี่นี่หน่วยน้อยนี่ บอมันก็ มันเหมือนทรงบ่ได้แล้วแม่ มันขี้เหร่นี่ ตัดออกลูกหนึ่ง
ขี้เล่ใส
นี่เด้ เนี่ยมันเป็นอันนี้
เออขี้เล่ย่ามันดอกมันแค่สองมันคันสามแล้วก็เอา
เนี่ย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 
ตัวนี้ตัดบ่มได้นะตัดปีไปใกล้ๆเลย
โอ้ กินมังมี่พร้อม เมืดพอดีเมืดพอดี
ได้ข้าวแกบลายขนาด
<laughs>
ใส่กกไม้
เข้าแคบก็ได้อัน บัดพัดเอาได้กระสอบนึงปะ
ยายนางยังอยากได้แก่ไป ใส่อันแปลงผักบ่
เออ
แกบตัวนี้มันบ่เป็นตาแล้วต้องเอาแกบพุ่น
มันบ่ได้ได้มันบ่คือแคบอันนั้นนะ
อ้าวเป็นยังอ่ะ
ตัดเอาแกบตัวมันจะเป็นปุ๋ยเลย
อ๋อ มันต้องให้เป็นปุ๋ยก่อนวะ
อันนี้มันฮ้อนได้เอาไปใส่
เอาละเด้สามกระสอบ
นี่ยายนาง ยายนางฟัดฟัดอาศัยลม ลมแรงก็ยิ่งก็ก็ยิ่งช่วยให้มัน ฟัดได้ออกได้เร็ว
มันยังมัดเครื่องได้แบบ
ลมลมบ่สูงปานใดเนาะ
ลูกใส่ได้
ลมบ่สูงปานใด
โอ้ยเจ็บมือ
เย็บมืออันดึงเชือกมันมัดมัดเครื่อง
หืมจับอันกระด้งนี่ล่ะ
เนาะ
โอ้มือจนแดง
อืม